สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผ่านมารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ใกล้เทศกาลของคนจีนเขาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
แต่แบบโบรถเหล็กหนังกับ นั่งแกมือนั่งนั่งซัด
เทศกาลอาหารเจ
โบรถสมัยก่อน แต่มันจะบ้านนะที่ มันมีบ่อน้ำไม่ได้เลยนี้
ก็เลยซื้อ นิชชินครับ
แต่ถ้าพิงยัง
รสแกงกะหรี่เจ
ทำแต่ถ้าพิงเรียบร้อย
แกงกะหรี่เจนิชชิน
นั่งซัดก็ได้เลย
ไม่ทราบว่ารสชาติจะเป็นยังไง ยังไม่จบ ผมก็เลยซื้อนี่มาด้วย สองอัน เป็น เนื้อไก่ทอดเจรสเผ็ด แล้วก็หมูทอดเจรสเผ็ดนะครับสองอันนี้ เดี๋ยวผมจะเนี่ยมันมีสองชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็จะใส่เป็นไก่ อีกชุดหนึ่งก็จะใส่เป็นหมูเนาะ อื
เลยชุดไว้ให้พูด
ม ทีนี้
คนตาเต้าก็ไม่ใช่ว่ารู้ได้ทุกคนเราก็หลับรถเรียน รู้
คนที่
บางคนก็ไม่รู้
นับถือศาสนาพุทธอย่างพวกเรานะครับ
ก็ยบยบกันสมัยก่อน
ผมเป็นคนนับถือศาสนาพุทธมาตั้งแต่เกิด
ไม่ก็อยากให้ใครรู้
ยังไม่เปลี่ยนศาสนา ยังเป็นคนพุทธอยู่เหมือนเดิมและก็ไม่คิดจะเปลี่ยนศาสนาไปไหน
ตรงนี้เปิดเผยมาแล้ว
อยากจะบอกเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆว่า ศาสนาพุทธเราเนี่ย ไม่ได้บังคับนะครับ คุณไม่ชอบอะไร คุณไม่อยากกินอะไร อันนั้นเป็นเรื่องของคุณไป อ่ะ เดี๋ยวผมขอ ชุดนี้ใส่เป็นไก่ทอดนะครับ แล้วก็อีกชุดใส่เป็นหมูทอด เจทั้งคู่ครับ ไม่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 ใช่เนื้อสัตว์ ต้องเข้าใจไว้ก่อน ทีนี้อาหารตัวนี้เนี่ยก็เคยมีคำถามนะครับ เป็นคำถามที่คนมุสลิมเขาน่าจะถามกันเองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ หรือคนพุทธไปถามด้วยก็ได้ คำถามง่ายๆครับว่า อืม เดี๋ยวก่อนจะพูดเรื่องคำถาม นี่ครับ เขาทำให้เรียบร้อยสำเร็จรูปโดยที่เรา ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เดี๋ยว ง่ายๆคือฉีกซองเนี้ย ใส่เข้าไป นะครับ อ่า ฉีกซองไก่ ใส่เข้าไปแบบนี้ อืม นี่คือซองไก่ นะครับ แล้วก็เติมน้ำร้อน เติมน้ำร้อนไป แล้วก็ระหว่างนี้ครับ
ที่เนื้อเนียนที่เขารับมีก็จะได้แต่ต้องกู้ได้เป็นตุ้งก่อนเต้นในกองแล้วก็เอาไปตั้งบนไฟคั่วมันสุกๆเรียบร้อย
ผมก็จะทำอีกถ้วยหนึ่งด้วยอ่ะ นี่ ถ้วยแรกแล้วนะ
เอาถึงเอามาโรยบนกระจก
น้ำเยอะไปไหมเนี่ย
นั่นจะได้เหมือนกันแต่ถ้าเอามาตั้งแต่งเลยหมดที่กับแต่เลียนคมคมเหมือนกันแต่คมไม่ดีตอนรั่วที่มัน
โอเคครับ
มันใช้
เดี๋ยวผมขออนุญาตให้มัน
มันถ้าเป็นหัวมาเป็นตัวไม่ได้ มันเป็นตม ถ้าเป็นตมบนกระจกแต่ว่าผ่านกระบวนการเข้าไฟแล้วไม่ดี
อืม มา ทำอีกถ้วยหนึ่งดีกว่า
มันนายตัวดีอ่ะบนกระจกมันไม่ได้อยู่กับที่ ปั๊บมันไปอยู่ตรงกลางๆ มันเลือดแต่ใกล้ๆ
อืม อันนี้เหมือนกันเลย ไม่ต้องใส่เครื่องไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น เติมแค่ของเข้าไป อ่ะ ถ้วยที่สองใส่เป็นหมูเจครับ หมูทอด หมูทอด หมูทอดเจ อืม เอาครับ ระหว่างนี้
ยิ้มนู้มันเป็นยิ้มก็ตามปกติ
ผม มา
ตามเก้า
คุยกับเพื่อนๆต่อดีกว่า เพราะว่าเคยมีคน
มันไม่เป็นตรง
นับถือศาสนาอิสลาม
ไม่มีคำว่าเยี่ยนนะ
เขาเป็นคนตั้งคำถามนะครับ
ตามมาตกแต่ง
คำถามที่ตั้งเนี่ย ก็มีประโยชน์กับคนนับถือศาสนาอิสลาม คนพุทธด้วย มุสลิมสามารถทานอาหารเจได้หรือไม่ อืม เป็นคำถามที่คนมุสลิมถามกันเอง
ซึ่งหลับมีคนนวดแกงคือสมัยก่อนเนื้อไม้
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
ผมเคยเห็นแล้วที่มันเราก็เอามาลำกับเนื้อไม้
เขาถามว่ามุสลิมสามารถทานอาหารเจได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบที่ผมได้ยินมานะครับ
เนื้อไม้ก็จะมาแต่งเนื้อไม้แกงพุทธนา
จริงๆแล้วอาหารเจเนี่ย มีส่วนประกอบที่ไม่ผิดหลักการศาสนานะ
ถ้ามาแต่งเป็น ซึ่งมาปัดไปปัดมาแบบนี้
ส่วนประกอบต่างๆในอาหารเจเนี่ย
ปัดเจียงเจียงวันนี้
ไม่ผิดหลักการศาสนา
ปัดเจียงเจียงไปปัดนี้ซึ่งมาแบบนี้เจียงแบบ
มุสลิมสามารถที่จะทานได้
เจียงแบบเจียงแบบ
ก็จริง แต่มันมีเรื่องของ
คนว่าไปก่อน
พิธีกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง ตามที่ผมได้ยินมานะครับ
ปัจจุบันแต่ว่าคนคนก็ไม่ไม่เห็นมันเรามันแต่คมมาได้จริง
ก็เลยทำให้คนมุสลิม ไม่สามารถทาน ตรงนี้ได้ก็คือ พี่น้องชาวไทยมุสลิม
เนื้อมันน้อมแกงเที่ยว
ไม่สามารถที่จะทานอาหารเจ
แต่งกับเที่ยวเยี่ยม
ได้ เพราะมันมีพิธีกรรมของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง
กัดถึงเนื้อ
ถ้วยแรกที่เป็นไก่เจนะครับ
มันระกาย มันใกล้
ถ้วยแรกนี่คือไก่เจ ใส่ลงไปใน อ่า เขาเรียกอะไรอะ มาม่ารสแกงกะหรี่เจนะครับ ปกติเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเขาทำรสนี้มานะ นี่เป็นปีแรกเลยมั้ง ปีแรกเลยละมั้งที่ผมเห็นก็เลย <coughs> ลองมากินดูหน่อย
ที่สั่งเคยเรื่องนี้แต่คนทำไมบางมันไปมีคนว่าจริงๆ
อืม
ต้องมันมีคาดมีคมได้ดี ได้อย่าป้าต้องคาด
อืม
ได้อย่าป้ามันจะเหนียวนะเหนียวว่าเป็นต้ม
ไก่เจครับ
ต้องให้บางจริงๆ
อืม
คือมันไปกดมันขึ้นเกลืออยู่บนเตี้ยนะ แต่ผมมันขึ้นเกลืออยู่บนนี้เตี้ย แต่ว่ามันคมไม่ดี มันต้อนทีนี้ <laughs> พอรุ่นถึงมันต้อนเลย แต่คมดีเมื่อดีแล้วไม่ฟื้นมันตัดป้านไปได้ไหมเนี่ยไปหนีเลย ผมเคยทดลองมาแล้วกระดาษทรายเป็นแป้น
อืม
จนไปดู ปัตตาเลียนตัวก่อน ทุบไปที่ห้าตัว ต้องแต่เด็กตัดอยู่เลย ตัดประจำอยู่เลย เป็นจะบอกว่า แต่ก่อนที่ผมมีได้มาเอ็นคลิปของคนเวียดนาม แต่ผมไปรู้มาจาก ดังตัดผมคนยุคโบราณด้วย เวลาปัตตาเลียนกับแก้วใช่ไหมแก้วกระจก
อืม
แกตัดมาตาอีกก็เป็นรูปเนี้ยเต่ากับอันนี้ได้ไปแก๊กได้ ซึ่งเอาปากติดปากเป็นแล้วซึ่งเอามากัดกัดกัดติดปัตตาเลียน แกไม่เอาตังแป้นแต่ผมผมจบใจตังแป้นผมรับรองทันทีเลย
อืม
ต้องนับนะต่อเดี๋ยวมันจะเกี่ยวช่วงช่วงต่ำๆมันมีด้านด้าน ด้านหน้าด้านหลัง ด้านหลังข้างหน้าเลยครับนึ่งปันกันแล้วข้างหลังก็ต้องนึ่งปัน ทำไมเต่า
ต่อไปครับอ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงรสชาติก่อน
มันเสียเวลาผมก็เลยเอาตังแป้นดีว่า
ผมยังไม่ได้ชิมน้ำนะว่าเป็นไงบ้าง
ให้มันไปอยู่เมื่อเมื่อตาเต่ากันขี่ไปเลย
อืม
บางคนก็เข้าใจเป็นปัตตาเลียน เล็กเป็นเป็นสแตนเลสแบบ
ก็ตามสไตล์ของเจนะครับ
เป็นแป้นอ่ะ เอาเป็นแป้นมาเลย
รสชาติก็โอเคอยู่ ไม่ได้จืดอะไรก็เข้มข้นอยู่
แต่ถ้าแป้นตาเต่าอีกตาเต่านี่ก็ได้แล้ว
อันนี้ผมมากินอีกถ้วยนะครับ
มันมันลื่นมันเป็นห้องอ่ะ ต้องมีตัวช่วยพี่เลย ต้องจ่ายน้ำมัน ให้มันร้อน แต่ถ้าคนหลับแข็งๆกับกระเบื้องก็ยังได้
อืม
กระเบื้องมันลื่นกันแล้ว
อืม
พอได้น้ำมันไปแล้วก็จะ
ลืมพูดถึงไก่เจเลย ไก่เจอร่อยมาก อันนี้มากินหมูเจต่อ อืม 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 ครับ อืม อืม กรอบทั้งคู่ อร่อยทั้งคู่ ตอนนี้สรุปให้ฟังนะครับว่ารสชาติโอเคอยู่
ผมรับปัตตาเลียนไฟฟ้าว่ากี่ร้อยกี่ร้อย แต่ผมหลับอย่างไม่ไม่ก็คือสามพันครั้ง ผมหาตีเงียบๆหนังหนังนับเรียบร้อยนะ ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปากปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บไปเลยสามพันครั้ง นั่น เดี๋ยวใจไปกันใจได้นาน หลับแล้วก็เป็น หรือไปก่อน ต้องหลับไปตึ้ง
ชิ้นใหญ่ดีนะครับหมูเจเนี่ย
พอหลับไปตึ้งแล้วทีหลังมันจะคมอยู่ได้นานเนี่ยตันไรวัวนี่
อืม
หลับไปวิเด็กแกก็มันก้มได้ไม่นานแล้ว เออมันบางไม่พอ
อืม
หลับถึงขึ้นเงาแต่ตอนนัวเห็นตองฟ้าเห็นใบไม้นู่นนะ เออ <laughs> นั่นเป็นเงาแบบนั้น บางทีพอ
อื้อหือ
เมื่อยเมื่อยตาไล่ก็ขึ้นเดินไปแน่สักเดี๋ยวหลับปล่อยลงมาหลับหลัง เห็นใบไม้เลย มันก็ตอน เป็นเงา แต่อย่างมองมองมันคือใจไม่ได้ ต้องหลับเป็นเงา อันนี้คมจริงๆ ไม่มีคนวัดนี้เป็นเงา กลม ไหนปลาปลาแต่แหกหลุดไปที่ไม่ได้โจ้ เดี๋ยวจะเที่ยวนะ กลม ผมเวลาคนนวดเองไม่ใจอันเล่าเล่า
ก็ได้เลยไอ้
ผมโกนให้เปื่อนผมโกนจับว่าโกนเองแล้ว
ไอ้เล็กนี่ที่ว่า
เอออันนี้ โกนเองผมต้องหลากไปไปค่อยค่อยค่อย หลาก ผมไม่อันแต่ชุดปนีเนี่ยโกนเองถ้าโกนให้เปื่อนจับว่า
มันเลยพอเห็นอยู่
จับ จับมือว่า โกนเองเรา ต้องหลากมีไปเรื่อยๆโกนชุดไม่ได้ โกนชุดโกนให้เปื่อนไม่พื้นสะบัดสะบัดข้อมือ
อืม
ถ้าว่ามีมีปรับหลามีปัตตาเลียน
แต่นั่นนั่นแหละ
กับสะบัดข้อมือปะเนี่ย องศาใหญ่ทุ่งนะองศาทุ่งไม่ได้มันจะบานหายหายมันสะดุด กินมือเต้มาองศาเนี่ยเต้มาองศาจะอยู่ระดับเนี้ย ปลายนิ้วแยกกับไปปฏิได้แต่ที่มาองศา
อืมซึ่ง
เออใหญ่ใหญ่องศามันทุ่งเยี่ยงมีไอ้ต่ำมัน สะบัดข้อมือฟาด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  เดี๋ยวดึงนั่งไอ้ตึงกันดู อันนี้ใหญ่มันเนื้อย่อน ดึงนั่งไอ้ตึงมาไปเวลาคุณ
อืม
แต่มันเป็นก็ซ้อนกันมาแบบนั้นเป็นตัวประเทศแบบนั้นเป็น
อืม
วิชาเหมือนกันหมดแต่ว่าเรียกไม่เหมือนกัน ภาษามันคนละกับภาษา แต่เวลาปฏิบัติเหมือนกันหมด
เนื้อไก่เจครับ
เวลาเวลานีบมีดก็เหมือนกันนีบดำจับกันเนี่ยเหมือนกันหมดเออประเทศอังกฤษหรือประเทศเวียดนามอะไรก็เหมือนกันหมดผมเดินมามาแล้ว วิธีการจับมีดจับกันไกลเหมือนกันหมด เออปัตตาเลียนก็เหมือนถ้าพอขึ้นที่สูงตัดตั้งบนก็ ให้มือปนี้แล้ว เพราะว่าจับจับที่ต่ำด้านข้างก็จับปนี้ เหมือนกันหมดเลย เพียงแต่ว่าภาษาไปเหมือนกัน ภาษาการใจ การการเล่น มองเรื่องกับ ภาษาการกระทำเหมือนกัน คนต่างประเทศรองตรงนั้นก็เรียกรองตรง ฝรั่งด้วยผมตัดเล่นไปไว้รองตรง แล้วผมตัดเต็มเลยว่าฝรั่ง รองตรง รองตรงมันก็ มันมันก็คนเล่นมาจัดนั่นแหละ
สองถ้วยครับ
รองตรงฝรั่งว่า
ถ้วยนี้ใส่
มันเล่นไปได้
ไก่ เจ ถ้วยนี้ใส่ไก่เจ
มันให้ผมตัดต้น
ถ้วยนี้ใส่หมูเจครับสองถ้วย
มันให้ผมมาให้ผมตัดประจำเลยมันว่าไม่ต้องออกเบี้ย
อืม
มากๆเลย ผมมองไม่แพง แต่ตัวเต้ที่บ้าน แต่พอที่ร้านมันมันว่าบางทีแปดสิบบางแง่บางทีรอยเรืออะไรยังคือ ที่มันก้าวร้านร้านขึ้นมา บางแง่มันมันแป้ง การุ่นมันกานี่ก็มั่งมันได้ทิ้งมันกา
อืม
กากองจีก็สูงกัน ซึ่งแต่ว่าไปเดี๋ยวตัดโต๊ะโต๊ะมันไม่คุ้มเลย เป็นปนัน
อืม ดีมากเลย เหลือน้ำอยู่นิดหน่อยครับประมาณครึ่งหนึ่ง
ฝรั่งมันจะ
เพราะว่าเส้นหมดไปแล้ว
มันช่วยมากมัน
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินน้ำหลังไมค์เนาะเพราะว่าอร่อยมาก
นิยมตัดผมวินเทจ สไตล์วินเทจ
สำหรับคนที่ทานเจนะครับ
มันลานแม็กกลางๆกลางๆมันลานลานแม็ก
ผมก็แนะนำเลยว่าอร่อย ผมไม่กินเจโดยตรงผมก็ยังว่าอร่อยเลย
ที่มันเรียงต่อผมไว้
ส่วนพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะครับก็
ตั้งแต่เนี่ยช่วงกลางหัว
ไป
ขึ้นบน
คิดกันเอาเองนะ เพราะว่า
วินเทจแฟชั่นนานๆจะไหวงานที่
อาจารย์สอนศาสนาเคยบอกว่า
ตอนล่างมันจะบางตา
เหตุผลของการกินไม่ได้เพราะว่า มันมีพิธีกรรมมาเกี่ยวข้อง
ด้วยต้อง
แล้วอีกอย่างหนึ่งครับ ที่มันจะทำให้มุสลิมทานไม่ได้เลยก็คือ เนื้อสัตว์เจที่เขาปรุงขึ้นมา
เลยก็เอามาตัด
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อปลา
เอามาจากฝรั่ง
เนื้อหมูก็มีด้วย
จากต่างประเทศกันตรง
นี่อย่างดีนะครับไม่ทำเนื้อวัวเจขึ้นมา ถ้าทำขึ้นมาสงสัยคงจะทะเลาะกันตายเลยครับ โดยรวม โดยรวมคือทั้งสองเนื้อเนี่ยอร่อยทั้งคู่กรอบดีครับ แล้วก็ตัวน้ำซุป ของไอ้แกงกะหรี่เนี่ย เข้มข้นดีครับ
ยุคสมัยแต่ก่อนก็ตัดรถตรงปีกา
ถ้าใส่น้ำน้อยหน่อย
ก็ตัดแรงเหมือนกับปีกาไปนั่นอยู่จริงๆในด้านข้าง
น้อยหน่อยอ่ะ มันจะแบบว่า
มันปีกาแป้ ที่ก็มากันเนี่ยนั่น ลองตกปลา
น้ำแกงมันจะข้นเหนียวเลย
ซึ่งในยุคยุคปัจจุบันกลายเป็น มาจากจากสมัยโบราณ อย่างยุคก่อน
ตอนนี้ไงรู้อย่างนี้
เออ
ซึ่งก็เรื่องกลาง
อย่างยุคก่อนก็จะรวม
อืม
เป็นต้นแบบของตกผมอยู่
เอาเป็นว่าประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเจ
ตรงนักเรียนก็เหมือนกับว่าที่เขาเรียกว่า
รส แกงกะหรี่ญี่ปุ่น
คงเคยคิด
ตรานิชิน
ยุคนั้นยังไม่พัฒนาที่มือแต่ตอนนี้
ก็สามารถคุยกันได้ นะครับ
นี่อย่างเนี้ยปี
เออ
ผมจะไปรออ่านใต้คอมเมนต์เนาะ
จอมตองตรงนี้
เออนั่นเรื่องอีกตรงนี้
อืมเดี๋ยวผมขอไปกินที่เหลือต่อเองนะครับ
ที่มาพัฒนายุคหลัง ยุคหลังมันจะช่วยว่า
โอเคนะครับ
มันทำเหมือนกับกับนี้นะ
ก็ยาวมาพอสมควรแล้วก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมขอทิ้งท้ายด้วยหมายเลขบัญชีเดิมนั่นแหละ
เออช่วยว่า คนเหมือนเคย
นี่ตั้งขุม
ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่
ก็เรียกเคยชี้ว่าปลอก
ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่
นั่น
ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดีชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี
มันก็ช่วยยุคสมัยก่อน ก็มาต้อยได้กัน
เลขที่บัญชี
ก็มาต้อยกันไม่รู้ดีอะไรแต่แต่ยุคหลังๆมันจะพัฒนาเดี๋ยวดีว่า
สามหนึ่งหกสองหกสองแปดเก้าเจ็ดสอง สามหนึ่งหก สองหกสองแปดเก้าเจ็ดสอง
ก็ประยุกต์มัน
บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ
การ
ไม่มีบัญชีอื่นใดทั้งสิ้น
การตกแต่งเลย
ถ้ามีบัญชีอื่นใดผมจะแจ้งให้ทราบในภายหลังนะครับ อืม อืม
สมัยก่อนมันจะอะไรยาก
เยี่ยมครับ
ก็ก็ช่วย
พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้
เด็กเรียนเมื่อมาแต่ก่อนเด็กไม่เคยกี้พืช
ยาวประมาณนี้นะครับ เท่านี้นะครับ
อัน
สวัสดีครับ
ตั้งขุมอยู่บ่ามา
อร่อยครับ
ตรงผมมันเริ่มพัฒนามาตอนนั้น